สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ The Connect 12A สุวรรณภูมิ ทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่ ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก ต่อเติมหลังคาที่จอดรถมาให้แล้ว และหน้าบ้านเนี่ยยังมีช่องเก็บของให้อยู่ตรงนี้ด้วยครับ หลังนี้นะครับเขาให้พื้นที่ใช้สอยถึง 100 ตารางเมตร และเมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับจะเจอกับห้องนั่งเล่น วางชั้นทีวีชุดโซฟาขนาด 4 ที่นั่งได้เลยครับ ด้านหลังเนี่ยได้ต่อเติมเป็นครัวไทยเคาน์เตอร์ปูน เป็นรูปตัว L แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านข้าง สุขภัณฑ์ครบเลยครับ พื้นที่ด้านหลังมีประตูสไลด์เปิดไปสู่โซนซักล้าง มีพื้นที่กว้างมากครับ ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีแท้งน้ำและปั๊มน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ ทางขึ้นชั้น 2 บันไดเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางของบ้าน ชั้น 2 เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนอนแรกนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือ วางเตียง 3-5 ฟุตได้ครับ ห้องนอนที่ 2 อยู่ข้างๆกัน มีหน้าต่างเปิดรับแสงจากด้านนอกได้ ห้องน้ำจะอยู่โถงตรงกลางของบ้าน สุขภัณฑ์มาให้ทั้งอ่างล้างมือ และก็ฝักบัวครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านครับ ตรงเนี้ยวางเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้เลย ตรงจุดนี้นะครับจะทำเป็น built-in เป็นตู้เสื้อผ้าหรือจัดเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะครับ แถมยังมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า เปิดประตูออกรับแสงหรือชมวิวก็ได้ครับ โครงการ The Connect 12A สุวรรณภูมินะครับจะอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 37 สามารถเดินทางได้ทั้งถนนบางนาตราดหรือถนนมอเตอร์เวย์ครับ สนใจทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่ต่อเติมครบพร้อมเข้าอยู่ทำเลทองย่านกิ่งแก้ว ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิแบบเนี้ยติดต่อขอเข้าดูบ้านจริงได้ทุกวันเลยครับ